From this statement, education is foundation of life. What are other things you also consider as foundation of life and why?
In this video, we're gonna learn English with the new Miss Universe Thailand, Anntonia Porsild. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ UNFOX English กับผมแลกต้านะครับ และอย่างที่บอกวันนี้เราจะมาฝึกภาษาอังกฤษกับ Miss Universe Thailand คนใหม่ของเรานะครับ คือแอนโทเนียนั่นเอง จะเป็นตอนที่เขาตอบคำถามรอบ ห้า คนสุดท้ายนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นการตอบคำถามที่ไม่ได้หวือหวาเรียบง่าย แต่ดูจริงใจมากๆนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้มงลงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังดูว่าเขาพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง
รากฐานของชีวิตคือการศึกษา จากคำกล่าวนี้คุณคิดว่านอกจากการศึกษาอะไรคือรากฐานของชีวิตที่สำคัญอีกบ้าง เพราะอะไร From this statement, education is foundation of life. What are other things you also consider as foundation of life and why? Good luck.
There are many things we consider the foundation of life, but what's more important is the quality of life. And the most important thing is to be happy and do what you love and give back to the community whenever it is needed. No matter what you do in your life, strive to achieve and be a force for good for the people around you and make a positive impact. Be a light of glory and never do anything without a good intention and the one hundred percent of your heart. ขอบคุณค่ะ
เราจะไม่ได้แปลในส่วนที่เป็นคำถามของพี่ พี เค นะครับ เพราะว่ามันมีคำแปลภาษาไทยอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูที่แอนโทเนียเลยดีกว่า
There are many things we consider the foundation of life.
There are many things we consider the foundation of life. Foundation เนี่ยแปลว่ารากฐานนะครับ เหมือนชื่อคอร์สเรียนของเราที่ชื่อว่า The English Foundation Course นะครับ ก็คือรากฐานของภาษาอังกฤษนั่นเอง ซึ่งอันนี้แอนเขาบอกว่า the foundation of life นะครับ ก็คือรากฐานของชีวิตนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า there are many things we consider. Consider ก็คือการครุ่นคิด การไตร่ตรอง การคิดว่านะครับ ก็คือเขาบอกว่า there are many things มีหลายอย่างมากเลย we consider the foundation of life ที่เราคิดว่ามันเป็นรากฐานของชีวิต
There are many things we consider the foundation of life, but what's more important is the quality of life.
What's more important is สิ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือ the quality of life นะครับ quality ก็แปลว่าคุณภาพนะครับ quality of life คุณภาพของชีวิตคือสิ่งที่สำคัญมากกว่า
But what's more important is the quality of life.
And the most important thing is to be happy and do what you love.
And the most important thing is the most important จากประโยคก่อนหน้าที่บอกว่า more important ใช่ไหมครับ คือสำคัญมากกว่า แต่อันนี้ the most important คือสำคัญมากที่สุด เขาบอกว่า และสิ่งที่สำคัญมากที่สุด and the most important thing is to be happy and do what you love การมีความสุขแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารัก
And the most important thing is to be happy and do what you love and give back to the community whenever it is needed.
And give back to the community whenever it is needed นะครับ give back ก็คือการให้คืนนะถ้าแปลตรงตัวคือให้กลับไปนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราก็คือการให้ใช่ไหม <laughs> คือการให้คืนสู่สังคม give back to the community whenever it is needed whenever เมื่อไหร่ก็ตาม it is needed ที่มันเป็นที่ต้องการอ่าหมายถึงว่าอ่าให้กลับคืนไปเมื่อไหร่ก็ตามที่การให้เนี่ยมันเป็นที่ต้องการอ่าเหมือนแปลง่ายๆก็คือเหมือนเวลาที่สังคมเขาต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการการให้เราก็คือให้ อาจจะสงสัยว่าทำไมเป็น it is needed ใช่ไหมครับ เพราะว่า it is needed มันเหมือนเขากำลังพูดถึงการให้เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้อ่ะเหมือนพูดถึงการให้เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นที่ต้องการนะครับ มันเหมือนเป็น คือมันเป็นคำพูดที่ไม่ได้พูดตรงๆว่าเมื่อพวกเขาต้องการอ่ะถ้าเมื่อพวกเขาต้องการจะบอกว่า whenever they need ใช่ไหม whenever they need แต่อันเนี้ยไม่ได้พูดถึงพวกเขา แต่พูดถึงการให้หรือว่าความช่วยเหลือ ประโยคนี้ก็เลยพูดเป็น whenever it is needed เมื่อมันเป็นที่ต้องการ
And give back to the community whenever it is needed. No matter what you do in your life, strive to achieve.
No matter คำนี้นะครับ เก็บไปใช้ได้เลยนะครับ no matter แปลว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ เราสามารถใช้ได้หลากหลายเลย no matter who you are ไม่ว่าคุณเป็นใครก็ตาม no matter what's gonna happen ไม่ว่าอะไรก็ตามจะเกิดขึ้น แบบเนี้ยคำว่า no matter เราหยิบไปใช้ได้เลยนะครับ เหมือนอันนี้ no matter what you do in your life ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณทำอยู่ในชีวิตของคุณอ่ะหรือไม่ว่าในชีวิตของคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ strive to achieve นะครับ strive แปลว่ามุ่งมั่นนะครับ ส่วน achieve แปลว่าบรรลุอ่าหรืออ่าก็จะแปลออกไปในทางความสำเร็จนะครับ คือบรรลุผลสำเร็จอ่ะประสบผลสำเร็จประมาณนั้น แต่ว่าถ้าแปลตรงๆก็คือแปลว่าบรรลุนะครับ strive to achieve มุ่งมั่นที่จะบรรลุนะครับ หรือมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จให้ได้ no matter what you do in your life strive to achieve
No matter what you do in your life, strive to achieve and be a force for good for the people around you and make a positive impact.
Be a force for good. Force เนี่ยถ้าเราไปแปลนะครับ เราอาจจะเห็นคำแปลที่มันแปลว่าบังคับใช่ไหม แต่ว่าเคยดูหนังเรื่อง Star Wars ไหม เขาบอกว่า May the force be with you อ่าเป็นคำเดียวกันนะครับ ซึ่งคำว่า force ตรงนี้เนี่ยจะแปลว่าพลังนะครับ ซึ่งเหมือนกันกับที่แอนพูดในประโยคนี้คือ be a force for good. For good คืออะไรคือความดี A force for good ก็คือเป็นพลังแห่งความดี for the people around you สำหรับผู้คนที่อยู่รอบๆคุณ
And be a force for good for the people around you and make a positive impact.
And make a positive impact นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่ดีเหมือนกันก็คือ positive impact. Impact แปลว่าผลกระทบนะครับ impact impact อ่ะถ้าเรานึกถึงนะครับ มันคือการกระทบ มันคือผลกระทบ ซึ่งคำว่าผลกระทบมันอาจจะฟังดูเหมือนไม่ดีใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันคือเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นผลลัพธ์ของอะไรบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้นะครับ เหมือนมีคนทำอะไรบางอย่างแล้ว มันสร้างผลกระทบในทางดีหรืออาจจะไม่ดีก็ได้ เพราะฉะนั้นคำว่า impact คำว่าผลกระทบไม่ได้ไม่ได้แปลว่าแย่นะครับ เหมือนกับคำนี้ที่เขาบอกว่า positive impact มันก็จะแปลว่าผลกระทบในด้านดีนะครับคำว่า positive แปลว่าด้านบวก ด้านดี Be a force for good for the people around you and make the positive impact. เป็นพลังแห่งความดีสำหรับผู้คนที่อยู่รอบๆตัวคุณ แล้วก็สร้างผลกระทบในด้านดี
Be a light of glory and never do anything without a good intention.
แล้วก็วลีนี้เป็นวลีที่สวยมากนะครับ แล้วก็ยังเป็นชื่อของมงกุฎในปีนี้ด้วยก็คือ Light of Glory ใช่ไหมซึ่งแปลว่าแสงสว่างแห่งความรุ่งโรจน์นะครับ glory นึกถึงแบบความรุ่งโรจน์มีความเจริญอะไรแบบนี้คือ glory นะครับ light of glory แสงสว่างแห่งความรุ่งโรจน์ Be a light of glory and never do anything without a good intention. Never do anything อย่าทำอะไรก็ตาม without a good intention โดยที่ไม่มีความตั้งใจที่ดี good intention คือความตั้งใจที่ดีอ่าซึ่งแปลง่ายๆ ให้มันเข้าใจง่ายก็คือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามให้เราทำด้วยความตั้งใจที่ดี
Be a light of glory and never do anything without a good intention and with one hundred percent of your heart. ขอบคุณค่ะ
อ่ะอันนี้ก็ต่อจากประโยคเมื่อกี้เลยคือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามก็คือให้ทำด้วยความตั้งใจที่ดี และทำด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของหัวใจของคุณนะครับ คือทำด้วยความจริงใจทำออกมาจากใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งพอมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โดยรวมของทั้งหมดแล้วเนี่ยมันฟังดูแบบเหมือนจะฟังดูแบบไม่ได้หวือหวาอะไรนะครับ ฟังดูแบบเรียบๆง่ายๆ ตอบแบบเรียบๆ แต่ว่าความหมายของมันเวลาฟังออกมาเป็นภาษาอังกฤษโดยรวมแล้วมันฟังดูแบบ อืมนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงกรี๊ดกันในตอนที่พูดจบนะครับ
There are many things we consider the foundation of life, but what's more important is the quality of life. And the most important thing is to be happy and do what you love and give back to the community whenever it is needed. No matter what you do in your life, strive to achieve and be a force for good for the people around you and make a positive impact. Be a light of glory and never do anything without a good intention and with one hundred percent of your heart. ขอบคุณค่ะ There are many things we consider the foundation of life, but what's more important is the quality of life. And the most important thing is to be happy and do what you love and give back to the community whenever it is needed. No matter what you do in your life, strive to achieve and be a force for good for the people around you and make a positive impact. Be a light of glory and never do anything without a good intention and with one hundred percent of your heart. ขอบคุณค่ะ
อย่างที่บอกมันเป็นคำตอบที่ทำให้รู้สึกว่าเออสมมงจริงๆเขาตอบดี แล้วก็เหมือนตอบด้วยความจริงใจด้วยนะครับ ส่วนการตอบคำถามรอบอื่นๆนะครับ ถ้าใครที่อยากจะให้ทำคลิปแปลแบบนี้อีกนะครับ ก็สามารถบอกมาได้นะครับ เดี๋ยวก็จะเอามาแปลให้เนาะโดยเฉพาะรอบ top สามใช่ไหมแต่ว่ารอบนั้นรู้สึกว่าในตอนท้ายมันจะหมดเวลาก่อนแล้วมันมีเสียงปิดไมค์ไปนะครับ แต่ด้วยองค์รวมของคำตอบที่เขาตอบเนี่ยมันก็สมบูรณ์กับคำถามอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าถ้าอยากให้ทำก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวจะเอามาทำให้ ส่วนใครที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษกับ UNFOX English นะครับ กับผมแลกต้าสามารถสมัครเรียนได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท unfox english ดอท คอม นะครับ อย่างที่บอกเราจะมีคอร์สชื่อว่า The English Foundation Course นะครับ ที่เป็นคอร์สที่ปูพื้นฐานปูรากฐานภาษาอังกฤษให้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ซึ่งไม่ได้เรียกว่าพื้นฐานเนาะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พื้นฐานเนาะ foundation มันไม่ใช่แค่พื้นฐานเท่านั้น แต่มันคือรากฐานที่สำคัญทั้งหมดเลยของภาษาอังกฤษที่เราเรียนกันเป็นร้อยๆชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งเราสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลย ใครที่ยังไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษมาก่อน ใครที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ปูพื้นฐานใหม่ แล้วก็ฝึกพัฒนาภาษาอังกฤษให้ตัวเองเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ ด้วยรากฐานที่แข็งแรงนะครับ ก็สามารถสมัครเรียนกับคอร์สเรียนนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท unfox english ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ผมแลกต้ากับ UNFOX English ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า See you again next time. Goodbye.